สวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอสวัสดีเช้าวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งนะคะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันนะคะในรายวิชาแรกนั่นก็คือวิชาอะไรคะเด็กๆวิชาแรกก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ ในคาบที่แล้วเด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าเราได้เรียนกันไปในเรื่องของสระอะไรคะ จำได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอก เรื่องของสระอะไรเอ่ยสระอนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาขึ้นกันในเรื่องของสระอุนะคะ เด็กๆหนูๆเปิดหนังสือมาได้เลยค่ะ หนังสือภาษาไทยเล่มสีเขียวนะคะลูกให้หนูเปิดไปที่สระอุค่ะ ซึ่งเนื้อหานะคะจะอยู่ในหน้าที่ 52 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับสระอุกันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าสระอุเนี่ยเป็นสระเสียงสั้นหรือยาวคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ไหนออกเสียงพร้อมกันสิคะ1 2 3อุ อีกรอบค่ะ อุ สระเสียงอะไรเอ่ย สระเสียงสั้นนะคะ จำไว้นะคะว่าสระอุเป็นสระเสียงสั้นนะคะ แล้วเรานะคะมีวิธีการเขียนโดยให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรเหมือนกันนะคะ การเขียนสระอุ และนักเรียนคิดว่าสระอุเนี่ยเราจะต้องเขียนไว้ส่วนไหนของพยัญชนะคะ ข้างบนหรือเปล่า ด้านข้างหรือเปล่า หรือด้านล่างคะ สระอุนะคะ เราจะเขียนไว้ที่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะครูหวายจะยกตัวอย่างคำว่า อะไรดีนะคำว่าดุค่ะดออุดุ อย่างเช่นเวลานักเรียนดื้อไม่ฟังคุณครู คุณครูก็จะต้องดุใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะคำว่าดุดออุดุสระอุจะอยู่ใต้ดอเด็กนั่นเองนะคะ พอได้ไหมคะ นะคะสระอุเรามาทวนอีกครั้งค่ะสระอุเป็นสระเสียง สั้น จะเขียนไว้ตรงไหนคะ เขียนไว้ข้างล่างพยัญชนะนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยปรบมือ ซึ่งนะคะในวันนี้นะคะอย่างเช่นเคยเลยค่ะ หลังจากคลิปคุณครูจบไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำแบบฝึกหัดกันในหน้าที่เท่าไหร่หน้าที่ 54 จนถึงหน้าที่ 56 นะคะ ทั้งหมดมี 3 หน้านะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปทำแบบฝึกนะคะ คุณครูหวานมีนิทานเกี่ยวกับสระอุมาให้เด็กๆได้รับชมกันก่อนด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเราไปกันเลย
เรื่องเรื่องเล่าจากเกาะทะลุ เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องกุ มีเด็กน้อยชื่อว่าวสุ เป็นเด็กหน้าตาคิกขุ อาศัยอยู่ที่เกาะทะลุ ในวันแดดร้อนระอุ เด็กน้อยมักไปนอนอุตุ หลบแดดที่เพิงผุผุ ตรงชายหาดใกล้บ่อน้ำพุ วันหนึ่งมีฝูงวัตถุคลานมาหาเด็กชายวสุ พวกมันคือเต่าตะหนุ ตัวนิดเดียวแต่ดูอ้วนตุ วสุถามเต่าตะหนุมาจากไหนโปรดจงระบุ พวกเต่าบอกเด็กคิกขุ ช่วยเราด้วยสาธุสาธุ พวกเราเจอยักษ์ยอดดุเขี้ยวแหลมแหลมแถมแก้มฉุฉุ มันอยากกินเต่าตะหนุจึงไล่จับเราใส่กระชุ โชคดีกระชุมันผุมีไม้ไผ่เป็นวัสดุ พวกเราลูกเต่าตะหนุจึงมุดหนีตรงรูทะลุ เต่าน้อยอ้อนวอนวสุให้ช่วยปราบเจ้ายักษ์ยอดดุ ไม่นานเด็กน้อยคิกขุก็ยอมช่วยเต่าตามแรงยุ ขั้นแรกเจ้าหนูวสุเริ่มจากหาตำราในกรุ เป็นสูตรยาอันเอกอุตำรับของพระวิษณุ จากนั้นเด็กน้อยคิกขุก็ปรุงยาตามสูตรระบุ ผสมจุนสีสตุในเตาไฟที่ร้อนคุคุ เมื่อเสร็จเด็กชายวสุก็บอกกับเหล่าเต่าตะหนุ ขออึที่เหม็นตุตุใส่เข้าไปเป็นอันล่วงลุ พวกเต่าหัวเราะหุหุเมื่อทราบสูตรยาของวสุ เด็กน้อยบอกเต่าตะหนุอย่าเอ็ดไปจุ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  จากนั้นเด็กชายวสุก็ทำการห่อพัสดุ ส่งให้เจ้ายักษ์หน้าฉุหลอกว่าเป็นขนมทองพลุ เจ้ายักษ์หลงกลวสุกินขนมจากพัสดุ ด้วยความที่มันกินจุฤทธิ์ของยาจึงเริ่มประทุ สงสารเจ้ายักษ์ยอดดุที่ขนพองท้องไส้ระอุ ฟันฟางก็ค่อยๆผุหมดเรี่ยวแรงแทบสิ้นอายุ เมื่อเห็นว่ายักษ์หน้าฉุสิ้นฤทธิ์ด้วยยาของวสุ บรรดาพวกเต่าตะหนุจึงฉลองด้วยการยิงพลุ นี่คือเรื่องของวสุกับการช่วยเหลือเต่าตะหนุ จบแล้วนิทานสระอุช่วยหัวเราะฮุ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 